สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก้าวสู่ ห้าสิบ ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
วันนี้รายการเกษตรทั่วไทยขอพาคุณผู้ชมมาชมบัวกระด้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้ค่ะ ที่นี่คือสวนมาลัยบัววิกตอเรียค่ะ ที่นี่นะคะถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดูดีมีสไตล์ รวมทั้งเป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายพันธุ์บัวกระด้งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเกษตรทั่วไทยกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็พาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่นี่ค่ะสวนมาลัยบัววิกตอเรียค่ะ หรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือบัวกระด้งนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นแหล่งผลิตและก็จำหน่ายบัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ แต่จะสวยงามแล้วก็ใหญ่ขนาดไหนนั้น ตามเข้ามาดูกันเลยค่ะ
บัววิกตอเรียมีขนาดใหญ่ที่สุดมีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง สาม เมตร ก้านบัวยาว เจ็ดถึงแปด เมตร พบอยู่ทั่วไปตามหนองน้ำตื้นๆ ของแม่น้ำอเมซอน วันที่ออกดอกวันแรกจะมีสีขาว แต่พอเข้าวันที่สองจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะและในตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับพี่มาลัยค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนมาลัยบัววิกตอเรียแห่งนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องถามพี่มาลัยก่อนนะคะว่า บัว วิกตอเรียหรือว่าบัวกระด้งเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมพี่มาลัยถึงนำเข้ามาปลูก ที่ในเมืองไทยของเราอะคะ
ค่ะ
พอดีเมื่อตอนอายุแปดขวบถึงสิบขวบนะคะ แม่พานั่งรถเมล์ผ่านสวนจิตรลดานะคะ
ค่ะ
พี่มาลัยเห็นบัวตัวนี้ตกใจมากเลย ถามว่าแม่อะไร
อืม
แม่บอกบัวกระด้ง แล้วก็ฝังใจมาตั้งแต่นั้น แล้วก็มาปีพศสี่สิบเนี่ย พี่มาลัยได้จัดสวนหน้าบ้านแล้วนึกถึงบัวตัวนี้อีก
อืม
ก็ได้ไปนำมา แต่กว่าจะได้มาเนี่ย พี่มาลัยนำมาด้วยน้ำตา เพราะพี่มาลัยเป็นคนจนมาราคาแพงอะค่ะ
อืมแล้วคือแล้วพี่มาลัยได้นำบัวกระด้งอย่างนี้มามามาปลูกได้ยังไงอะคะ
ก็ไปซื้อมาใบ ประมาณฝ่ามือหนึ่งเนี่ยค่ะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
อืม
แล้วก็เอามาปลูก ปลูกเนี่ยปลูกไม่ได้คิดว่าจะขาย ปลูกเพราะว่าใจรัก เพราะว่าเขาสวยงามมากนะคะ ก็ปลูกก็ต่อต่อมาก็ มีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่จุดของเราเนี่ยจะมันจะมีสองสายพันธุ์คือของอังกฤษกับแอฟริกาใต้ แต่ว่าจริงๆแล้วบัวตัวนี้มันมีหลายสายพันธุ์ แต่ตอนนี้ของอังกฤษที่สวนของเราหมดมีแต่แอฟริกาใต้อะค่ะ
อืมค่ะก็คือสรุปแล้วก็คือตอนนี้นะคะเอ่อบัววิกตอเรียเนี่ยมีทั้งหมดสองสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์
ค่ะ ของอังกฤษของประเทศอังกฤษกับของแอฟริกาใต้นะคะ
ของอังกฤษ กับ ค่ะ เออพี่มาลัยคะแล้วบัววิกตอเรียหรือว่าบัวกระด้งเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากบัวอย่างอื่นยังไงอะคะ
คือใบของเขาจะใหญ่นะคะ สวยขอบตั้งนะคะ บัววิกตอเรียเนี่ยเขาจะโชว์ใบ โชว์ใบแล้วก็ดอกของเขาก็อลังการนะคะ จะบานกลางคืนเนี่ยเป็นสีขาวเนี่ยใหญ่นะคะ
อืม
พอสายของอีกวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีชมพูอ่อน
โอ้โห
พอช่วงเย็นนะคะ จากสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยไปแล้วเนี่ยจะบานอีกรูปแบบหนึ่งเป็นแดงม่วงเข้มอะค่ะ
อืม ซึ่งแบบว่ามีความสวยงามแล้วก็แบบไม่เหมือนบัวธรรมดาทั่วไปเลยใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขามารับซื้อจากของพี่มาลัยเนี่ยเขานำไปประดับตกแต่งหรือว่าเขานำไปขายหรือว่าเขานำไปทำอะไรกันนะคะ
เอ่อบัวตัวนี้นะคะเอ่อไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะเอ่อก้านใบของเขาเนี่ยทำเป็นอาหารหวานอาหารคาวได้อย่างอร่อยอร่อยเลยอะค่ะเอ่อแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อส่วนมากเขาจะเอาไปปลูกเพื่อความสวยงาม
อืม
สวยงามแล้วก็ทานได้ด้วยอะค่ะ
อืมก็ถือว่าทั้งสวยแล้วก็มีประโยชน์อีกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีท่านผู้ชมเนี่ยสนใจหรือว่าอยากจะได้บัวเนี่ยไปปลูกบ้างอย่างเงี้ยต้องต้องทำอย่างไรบ้างอะคะ
อ๋อที่จุดของเรานี่ค่ะเอ่อจะเป็นจุดที่เยอะที่สุดในประเทศไทย และจะมีทุกไซส์ ลูกค้าเนี่ยจะเอาไซส์ไหนเนี่ยมาชี้ได้เลยว่าเอาไซส์ไหนมีทุกไซส์ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยนะคะ
อืม อ๋อ แล้วไซส์ที่ส่วนใหญ่ขายดีหรือว่าลูกค้าต้องการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ประมาณไหนอะคะ
ไซส์ที่อยู่ในอ่าง สิบแปด นิ้วใบประมาณฟุตหนึ่งอะค่ะ จะขายดีมากกับเมล็ดนะคะ
อืม อืม
แล้วไซส์ใหญ่นี้ก็จะเป็นแบบว่าสถานที่ใหญ่ๆนะคะ มารับไปเอาไปปลูกโชว์เพื่อความสวยงามอะค่ะ
อืม มาอะไรคะแล้วเอ่อการเพาะปลูกบัวกระด้งหรือว่าบัววิกตอเรียเนี่ยมีวิธีการเพาะปลูกยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ บัวตัวนี้นะคะไม่มีหน่อไม่มีเหง้า เออเฉพาะพันธุ์ด้วยเมล็ดอย่างเดียวนะคะแล้วก็เอ่อเมล็ดเนี่ยเราก็ต้องไปแย่งกับปลาด้วยพอเราได้เมล็ดพันธุ์มานะคะเราก็เอาอ่างเนี่ยมาใส่ดินสักครึ่งอ่างเอาน้ำใส่ให้เต็มแล้วก็หว่านเมล็ดไปเขาจะไม่ขึ้นทุกเมล็ด
อืม อืม
เขาจะขึ้นทีละ ต้นสองต้นนะคะแต่ไม่ขึ้นทุกเมล็ด อพอต้นไหนที่แบบว่าใบเท่าใบมะยมพอแข็งแรงดีใบกลมๆเราก็แยกเอามาใส่อ่าง
อืม
มาใส่อ่างอีกทีหนึ่ง อนุบาลเขา
แล้วมันคือมันการเลี้ยงดูหรือว่าการดูแลอย่างเงี้ยมันลำบากกว่าบัวทั่วไปไหมคะ
ไม่ลำบากค่ะ ไม่ลำบากเลี้ยงดูง่ายแล้วก็บัวตัวนี้จะโตไวแต่ว่าเราก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรบ้างถ้าสมมติว่าในบ่อในคลองอะไรเนี่ยพี่มาลัยไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่าดินที่นี่ดีอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยดูแลรักษาบ้างอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วคือที่นี่เนี่ยถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดสนใจหรือว่านักเรียนนักศึกษาต้องการสนใจเข้ามาดูงานหรือว่ามาศึกษาแหล่งเพาะพันธุ์บัววิกตอเรียเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ที่ไหนคะ
ได้สิคะที่สวนมาลัยบัววิกตอเรียนะคะเอ่อเพราะว่าตามมหาลัยต่างๆอาจจะเข้ามาศึกษาแล้วก็มาเขียนรายงานเอ่อจะมาตามจุดเนี้ยเป็นประจำนะคะ ค่ะ
ค่ะเอ่อ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวรบกวนบอกท่านผู้ชมอีก
ตั้งอยู่ ค่ะ
ครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ เลขที่หกสิบหกหมู่สี่นะคะ จะอยู่เขตตำบลละหารเนี่ยค่ะหรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สอง แปด เก้านะคะโทรถามทางเราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาศึกษาดูงานนะคะหรือว่าอยากจะมาเรียนรู้จากแหล่งเพาะพันธุ์จริงนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ปัจจัยสำคัญในการปลูกบัวนั้นนะคะ ผู้ปลูกเป็นปัจจัยสำคัญมากค่ะ เนื่องจากบัวเป็นพืชที่โตเร็ว และถ้าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนการเจริญเติบโตจะเปลี่ยนเร็วมาก ดังนั้นผู้ปลูกต้องหมั่นดูแลบัวอยู่เสมอนะคะ